สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บูนสามวา นำพระมาให้ท่านชมอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นพระผกพระผงนะครับ พระผงบ้างนะครับ เราก็พูดถึงหลวงปู่ทวดไปหลายคลิปแล้วนะครับ วันนี้เรามาชม พระผง ซึ่งจริงๆ ของวัดระฆังนะครับ อันนี้คือของวัดระฆัง แต่จริงๆเนี่ย ถ้าวัดระฆังเนี่ยก็ต้องพูดถึงพระสมเด็จใช่ไหมครับ พระพิมพ์สี่เหลี่ยม แต่วันนี้ผม เอา พิมพ์นางพญามาให้ท่านชมก่อนนะครับ จริงๆ พระผงวัดระฆังของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆเนี่ย ให้ สะสมนะครับ พระของหลวงปู่นาควัดระฆังไว้บ้างนะครับ เพราะเนื่องจากเป็นพระที่ พระดีพระเก่านะครับ แล้วก็ผสมมวลสารของผง สมเด็จโตเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างมากมายนะครับ เพราะว่าหลวงปู่นาคเนี่ยท่านก็สมัยก่อนเนี่ยมีคนเอาพระสมเด็จเนี่ยมา แตกหักเนี่ย มาวางตามวัดนะครับ ท่านก็เก็บรวบรวมแล้วท่านก็เก็บ พระผงที่แตกหักนะครับ เอาไว้ มากมายเหมือนกันนะครับ เพราะแต่ก่อนเนี่ยคนจะไม่นิยมใช้พระแตกนะครับ เพราะเขา เขาถือกันว่าพระแตกเนี่ยไม่ไม่สมควรจะเก็บไว้ที่บ้านนะครับ เป็นความเชื่อของคนโบราณนะครับ ท่านก็ได้เก็บสะสมเอาไว้ แล้วก็นำมาบดผสมกับพระเครื่องที่ท่านทำขึ้นนะครับ จริงๆพระของหลวงปู่นาควัดระฆังเนี่ยน่าสะสมอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็มีมากมายหลายพิมพ์ แล้วก็เป็นพระเก่า แล้วก็ทำแบบโบราณนะครับ แต่ว่าท่านทำเนี่ยแล้วท่านก็ ถ้าไม่มีพิธีใหญ่ท่านก็จะปลุกเสกเองนะครับ และท่านปลุกเสกทุกวัน และท่านก็ทำไปเรื่อยๆ เสกไปเรื่อยๆนะครับ แต่พิมพ์ทรงของพระหลวงปู่นาคเนี่ย ท่านก็จะเป็นพิมพ์ที่ท่านแกะขึ้นใหม่นะครับ ท่านให้ช่างแกะขึ้นใหม่ ซึ่งจะไม่ซ้ำรอยของ พระสมเด็จยุคสมเด็จโตนะครับ จะเป็นพิมพ์ที่มีลักษณะที่แตกต่างเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของท่านเองนะครับ มีพิมพ์ปกโพพิมพ์ที่มีเข่าซ้อนกันอะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งผมจะทยอยนำให้ท่านชมต่อไปนะครับ เพราะเนื่องจากมีหลายพิมพ์ด้วยกัน วันนี้ก็เปิดตัวเป็น พระนางพญาก่อนนะครับ เนื่องจากผม เก็บรวบรวมได้หลายองค์ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีมาตรฐานที่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีน่าจะไม่มากรุ่นนักนะครับ นางพญาของหลวงปู่นาคก็มีหลายรุ่นนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ ก็เป็นรุ่นที่มีความงดงามกว่าเพื่อนนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พุงป่องเนี่ยนะครับ ดูแล้วก็คล้ายๆกับของหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับ แต่ของหลวงปู่นาคเนี่ยจะแกะพิมพ์ขึ้นใหม่ แล้วก็ สร้างปี สองสี่เก้าห้า นะครับ ดูเนื้อหาแต่ละองค์ก็ค่อนข้างเก่านะครับ มีทั้งเนื้อชานหมากนะครับ อันนี้เนื้อชานหมากสีแดง จริงๆแต่ก่อนเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นของหลวงปู่นาคนะครับ ก็ดูตามหนังสือบ้าง ดูตามคลิปบ้างนะครับ ก็ได้ความรู้แล้วก็บังเอิญพบตามสนามเนี่ยก็เก็บรวบรวมมานะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะได้ ราคาไม่สูงนะครับ เพราะว่า คนที่นำมาปล่อยเนี่ยหรือว่านำมาให้เช่าเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าเป็นพระของหลวงปู่นาค แล้วก็ไม่รู้ว่ามีความเก่า นะครับ ปี สองสี่เก้าห้า นะครับ เก่าทีเดียวนะครับ เนื้อหาและเนื้อชานหมากของหลวงปู่นาคเนี่ย ก็เป็นชานหมาก จริงๆนะครับ แล้วท่านก็ผสมมวลสารเนี่ย และดูสิครับเนื้อหาเนี่ยมีความเก่ามีรอยนิ้วมือกดนะครับ เนื้อหาเก่าเก่าจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ดูง่ายมากเลยนะครับ เนื้อก็สวยด้วย พิมพ์ทรงก็สวยนะครับ แต่เนื้อดูเนื้อผงสมเด็จนะครับ จริงๆก็ผสมมวลสารของสมเด็จโตทั้ง ทั้งสองสีเนี่ยนะครับ แต่ว่า สีขาวเนี่ยจะเป็นสีมาตรฐานของ ของเนื้อสมเด็จนะครับ ซึ่งก็มีความเก่าเช่นเดียวกัน พิมพ์ทรงอันเดียวกันเลยครับ เนี่ยคนให้เช่าส่วนใหญ่เขาไม่รู้นะครับ แต่ถ้าผมเพราะว่าคนที่ทำ คลิป พระนางพญาเนี่ยก็มีไม่กี่คนนะครับ แล้วก็ยังไม่เป็นที่แพร่หลายนักนะครับ ถ้า เผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยอีกหน่อยก็คงจะหายากขึ้นนะครับ ราคาก็จะสูงขึ้น เพราะว่าคนเริ่มรู้จัก นะครับ เนี่ยเนื้อผงสมเด็จก็ ก็จะมวลสารเหมือนสมเด็จ ของหลวงปู่นาคเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาส่องกันนะครับ ดู แล้วก็มีพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กเนี่ย พิมพ์เล็กเนี่ยไม่ผมไม่เคยเห็น ใครบอกเลยว่ามีนะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าผมผมก็ต้องใช้ความ ใช้ ใช้การดูเนี่ยนะครับว่า องค์เล็กก็น่าจะเป็นของหลวงปู่นาคเหมือนกัน เพราะท่านดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อ ดูเนื้อและพิมพ์ทรงเนี่ย ไม่แตกต่างกันเลยใช่ไหมครับ เนื้อหาเนี่ยไม่แตกต่างเลย แล้วก็ พิมพ์เนี่ยก็ล้อกันมาเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามีขนาดเล็กกว่า และหลวงปู่นาคเนี่ยพระของท่านเนี่ยจะมี องค์เล็กองค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวดูสมเด็จคะแนนเนี่ยที่ผมเก็บเอาไว้อีก เยอะพอสมควรนะครับ วันหน้าจะนำมาให้ท่านชม เพราะว่าพระหลวงปู่นาคเนี่ย คนจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะได้ของดีราคาถูกหรือราคาไม่สูงเนี่ยได้ไม่ยากนะครับ แต่ว่านับวันเนี่ยคนรู้ก็พยายามเก็บไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พระหลวงปู่นาคเนี่ยถามว่า หายไปไหนนะครับ ที่วัดระฆังมีให้บูชานะครับ แล้วก็ ให้บูชาแพงด้วยนะครับ อันนี้ท่านดูมวลสารนะครับว่ามวลสารที่ บิ่นไปองค์เนี้ยบิ่น นะครับ แต่เป็นเนื้อสมเด็จ แล้วก็ดู มวลสารที่บิ่นเนี่ยนะครับ ก็จะเห็น มีเม็ดมวลสารเนี่ยอยู่มากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นพระดีที่น่าสะสมนะครับ อย่าได้พลาด เดี๋ยวผมจะมีพระที่เป็นพิมพ์สมเด็จให้ท่านชมต่อๆไปนะครับ ในคลิปต่อๆไปท่านก็ติดตาม ชมนะครับ มีหลายพิมพ์ด้วยกัน ก็จะเปิดกรุพระหลวงปู่นาควัดระฆังให้ให้ชมนะครับ เพราะเนื่องจากเราก็ทยอยทยอย พูดมาหลาย พระหลายหลายองค์แล้วนะครับ ก็จะค่อยๆทยอยออกมาอีกนะครับ ดูเนื้อมวลสารนะครับ ความเก่าของผิวพรรณนะฮะ เห็นไหม มีพี่ๆหรือเพื่อนๆหลายคนนะครับ ที่พูดถึงหลวงปู่นาคไปแล้วเนี่ย ก็ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วเนื้อหาก็ผมก็เช็คกันแล้วเนี่ย ก็ ตรงกันนะครับ นะครับ เนี้ยสวยงามมากเลยนะครับ เนื้อ เนื้อเก่าทีเดียวนะครับ แล้วก็ท่านทำมือนะครับเนี่ย ท่านกดด้วยมือนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องเหมือนสมัยนี้นะครับ เป็นพระปีสองสี่เก้าห้านะครับ น่าสะสมอย่างยิ่งเลยนะครับ ทำได้สวยงามมากนะครับ จนนึกไม่ถึงว่านี่พระเก่าสองสี่เก้าห้า ทำได้สวยนะครับทำได้สวยยังมีอีกหลายพิมพ์นะครับหลวงปู่นาคเนี่ย ท่านดูเนื้อนะเนื้อ เนื้อจัดนะครับ เนื้อจัดแล้วก็เก่าถึงยุคเลยนะครับ พระหลวงปู่นาคเนี่ยคนจีนคนมาเลนะครับเขาไปวัดระฆังเนี่ยเขาเช่า หลวงปู่นาค อย่างเดียวเลยนะครับพระคะแนนเนี่ย องค์หลายร้อยนะครับองค์เกือบพัน พระคะแนน พวกเราเช่ากันเนี่ยไม่กี่ร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเป็นคนจีนคนมาเลไปเช่าที่วัดเนี่ย เกือบพันบาทนะครับเขาก็เช่า ตอนนี้ผมว่าพระหลวงปู่นาคไปอยู่ในมือคนจีน แล้วก็คนมาเลเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ อีกหน่อยเนี่ยแล้วถ้าเราไม่เก็บไว้บ้างเนี่ยอาจจะ ไม่ทันนะครับ พอเขา ไปเนี่ยองค์ละห้าร้อยถึงพันหนึ่งเนี่ยมัน สบายมากเลยนะครับสำหรับคนจีนคนมาเลเนี่ยเงินเขาใหญ่กว่าเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง ตามเก็บไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะไม่มีโอกาส เนี่ยท่านลองดูองค์เล็กนะครับองค์เล็กนี่ก็เนื้อไม่ใช่เล่นนะครับเนี่ยเนื้อจัดทีเดียว ผมถึงบอกผมไม่เคยเห็นองค์เล็กของหลวงปู่นาคแต่ผมเขา ดูเนื้ออย่างเดียวเนี่ยผมว่าใช่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเราดูเนื้อของ พิมพ์ใหญ่มาแล้ว องค์เล็กอย่างนี้ ไม่พลาดแน่นอนนะครับผมดูแต่เนื้อเนี่ยเนื้อด้านหลังเห็นไหมฮะก็เป็นการกดมือเหมือนกัน ก็ฝากพี่ พี่พี่เพื่อนเพื่อนสายตรงหลวงปู่นาคนะครับช่วยพิจารณาด้วยว่า พิมพ์เล็กเนี่ยมีหรือเปล่า แต่ผมมั่นใจ ว่า เนื้อหาการทำ ไม่แตกต่างนะครับ ดูได้เลยว่าไม่แตกต่างแน่นอน เนี่ยเห็นไหม ไม่แตกต่างนะครับ ยิ่งองค์นี้เนื้อ จัดทีเดียวนะครับองค์ องค์เนื้อสีอ่อนกว่าเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่แตกต่างนะครับพิมพ์เล็กก็มีนะครับสวยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เล่นพระเนื้อผงเนี่ย ตระกูลสมเด็จเนี่ยก็มีความสนุกไป อีกอย่างนะครับเพราะว่า เราได้เห็น ความเก่าของผง ได้เห็นมวลสาร ได้เห็นพิมพ์ทรงนะครับ ก็ ต้องเล่นให้ครบนะครับเนื้อดินชินผงโลหะหล่อปั๊ม เหรียญ นะครับ เล่นให้ครบ แล้วท่านก็ จะสามารถ เก็บพระได้ทั่วไทยนะครับ ไปเหนือเก็บพระใต้ไปใต้เก็บพระเหนือ ท่านจะได้ของดีราคาถูก แต่ถ้าท่านไปแต่ถ้าอยากจะ หาพระท้องถิ่นที่นั่นเนี่ยก็จะได้พระที่นั่นแต่ราคาอาจจะสูงนะครับถ้าท่านจะ เก็บพระแบบ เอาไว้ลงทุนไว้ให้เช่าเนี่ยก็ต้องเก็บแบบ ไปใต้เก็บพระเหนือไปเหนือเก็บพระใต้นะครับ ก็จะได้ของดีราคาถูกครับวันนี้บุญสัปปาขอลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับโชคดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ